ตรงนี้เป็นร่องยาแนวนะครับ ซึ่งระหว่างแผ่นเนี่ยเราใช้ขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อร่องยาแนวกันนะครับ มีการเก็บลายเก็บงานสวยงามมากนะครับ ตรงสีดำเราใช้ยาแนวสีดำตรงสีครีมเราใช้ยาแนวสีครีมนะครับ ตรงนี้แบ่งสัดส่วนกันชัดเจนนะครับ ถ้าดูโดยรวมนะครับ เราปูกระเบื้องผนังเนี่ยในแพ็กเกจเรามีให้ทั้งหมด 3 ด้าน แต่คุณเจ้าของบ้านเขา on top เพิ่มนะครับเขาปูฝั่งตัวบ้านด้วยคุณผู้ชม นี่สวยงามไหมฝั่งตัวบ้านก็ปูด้วยเป็น 4 ด้านเลย ตรงนี้เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน ETERNITY ถนนสุขาภิบาล 5 หลังนี้เลย หลังนี้นะครับเราต่อเติมนะครับ งานหลังบ้านนะสวยมากๆเลยคุณผู้ชม เป็นงานต่อเติมแพ็กเกจห้องครัว 2 step นะ แล้วท่านเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อ top หินมาสวยมาก หน้าบาน ตู้แขวน ซิงค์ล้างจาน อุปกรณ์ครัวต่างๆ ต้องบอกว่าพรีเมียมสวยจริงๆนะครับ การเลือกลาย การเลือกเฉดสี เนียน กลมกลืน mood and tone ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานหลังบ้านกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ากระเบื้องหน้าบ้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายในคลิปถัดไปนะครับ วิธีการเลือกลายเลือกสี การ slope ระดับเป็นยังไงคลิปหน้าอธิบาย ตอนนี้ไปหลังบ้านกันตามมา ตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในตัวบ้านคุณผู้ชม ซึ่งท่านเจ้าของบ้านนะครับ เขานำประตูนะครับเป็นประตูบานผลักเนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็จ้างเราทำเป็นประตูกระจกสไลด์นะแบบรางแขวน และมีการคาดกลางด้วยนะครับ ซึ่งลายนี้ผมขอใช้คำว่าลายโมเดิร์นแล้วกันนะครับ มีการคาดกลาง ตรงนี้งานของเราด้วยนะครับ ให้ความเรียบหรูสวยงามนะครับ และพอมองผ่านกระจกไปตรงนี้นะครับ จะเห็นห้องครัวด้านในเลยคุณผู้ชม เห็นห้องครัวด้านในเลยเห็นไหมนะครับ เวลาเพื่อนบ้านนะครับผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็มีแขกเข้ามาเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าโอ้โหงานนี้สวยงามจริง แล้วก็ห้องครัวก็เปรียบเสมือนหนึ่งในตัวบ้านนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลาย ๆ คลิปนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูในห้องครัวดีกว่าตามมา พอเดินเข้ามาในห้องครัวคุณผู้ชม คุณจะเห็นนะครับเคาน์เตอร์จะอยู่ด้านหลังผมนะครับ และด้านขวามือของผมคุณผู้ชม จะเป็นประตูกระจกสไลด์เหมือนกันนะครับ ซึ่งสไลด์สลับเลยเปิดเข้าออกได้2ฝั่งนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดด้วย ในส่วนนี้นะครับ เราจะนะครับใช้ในการเข้าออกก็คือฝั่งตัวบ้านนะครับ ซึ่งฝั่งนี้จะวางเครื่องซักผ้า พอวางเครื่องซักผ้าเสร็จนะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถเดินได้นะ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ในส่วนนี้ประตูคุณเจ้าของบ้านเลือกแบบเดียวกับประตูทางเข้าเลยก็คือนะครับ เป็นแบบโมเดิร์นนะครับ มีการคาดการกระจกนะครับ และตรงนี้นะครับสามารถเปิดออกไปได้ และตรงนี้ล็อกประตูได้ด้วยนะครับ มีล็อกประตูด้วย ซึ่งด้านนอกจะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะครับ ในส่วนของโซนซักล้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะไว้อธิบายตอนสุดท้ายนะครับ ในห้องครัวคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัว2 step นะ และเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับ ขออธิบายตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยลงเป็นเสาเข็ม 6 เหลี่ยมนะครับ3เมตร18 ต้นคุณผู้ชม ซึ่งเป็นราคาในแพ็กเกจของเราเลย ราคาในแพ็กเกจเราบอกก่อนเลย จ่ายครบจบที่เดียวตอนนี้อยู่ที่ 229,000 บาทคุณผู้ชม ราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะครับ และจะมีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาว่าอัปเดตตามวันที่คุณลูกค้ามาแล้วกันว่าวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับ อธิบายตั้งแต่ฐานรากลงหกเหลี่ยม แล้วก็วางระบบท่อ ซึ่งระบบท่อต่างๆคุณผู้ชมจะอยู่ใต้พื้นหมดเลย เราฝังพื้นหมดเลย เช่นซิงค์ล้างจาน เช่นฝาสแตนเลสตรงนี้ นะครับ ฝาสแตนเลสตรงนี้เรามีให้ทุกจุดนะครับที่มีการ service และต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าฝาสแตนเลสเราซีลด้วย O-ring ด้านล่างนะครับ จากนั้นเราทำการเป็นเทพื้นนะครับ เทพื้นเนี่ยเราเทเป็น 2 ระดับก็คือในห้องครัวจะสูงกว่าโซนซักล้างด้านนอกคุณผู้ชม เมื่อเทพื้นเสร็จนะครับ เราจะขึ้นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเราเนี่ยจะแยกส่วนจากตัวบ้านเลยนะครับ ซึ่งในห้องครัวตรงนี้นะครับ เราตั้งเสาทั้งหมด 6 ต้นนะ ซึ่งเป็นเสาหลังคานะครับ แล้วก็ก่ออิฐด้วยผนังมวลเบานะครับ ตรงนี้เป็นอิฐมวลเบาหมดเลยนะ การก่ออิฐนะครับจะสามารถฝังปลั๊กไฟไว้ที่ผนังได้นะครับ แล้วก็ฝังพวกระบบน้ำระบบท่อนะครับ ไว้ที่ผนังได้เนาะ ในส่วนนี้นะครับ พอเราฝังระบบไฟระบบท่อเสร็จเรามุงแผ่นนะครับ แล้วก็ตรงกลางต้องบอกว่าตรงนี้จะเป็นแผ่นใสขุ่นนะครับ ซึ่งทำให้แสงเนี่ยส่องผ่านได้นะครับ และช่วยฆ่าเชื้อโรคในห้องครัวได้นะครับ แสงตรงนี้นะครับเราสามารถ service ได้ด้วยนะครับ ฝ้าของเราเนี่ยสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ดูห้องใต้ฝ้าได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ service ได้นะครับ maintenance ได้นะครับ น้ำรั่วน้ำอะไรสามารถเปิดดูได้ว่ารั่วตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้สำคัญจะต้องมีช่อง service นะ ต่อมานะครับเราทำการหล่อเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ตัว L เป็นเคาน์เตอร์ปูนเทในที่นะครับ ก็คือเราหล่อแบบแล้วเทตรงนี้เลย เคาน์เตอร์ปูนตรงนี้แข็งแรงมากๆคุณผู้ชม ซึ่งจะมีความยาวตั้งแต่ผนังมาถึงตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่2เมตร40 เซนนะครับ และความยาวตั้งแต่ตัวบ้านนะครับ ไปถึงผนังด้านหลังตรงนี้อยู่ที่ประมาณ1เมตร80ถึง2เมตร แล้วแต่ความลึกของตัวบ้านคุณลูกค้านะครับ ในส่วนนี้ต้องบอกให้เลยว่านะครับแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญก็คือตรงนี้ใช้ top หินนะ เป็น top หินแกรนิตนะครับ ซึ่งหินแกรนิตตรงนี้นะครับ มีความหนาแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นหินที่แข็งมากนะครับ แล้วก็มีการเจียมนด้วยตรงนี้สังเกตใกล้ๆนะครับ มีการเจียมนนะครับ และตรงนี้จะมีปีกยื่นออกมาประมาณ2เซนนะครับ เพื่อที่จะให้มีมุมนะครับ แล้วก็ให้ระดับมันสวยนะครับ ตรงนี้เป็น top แกรนิตสีดำเนาะ ในส่วนนี้นะครับยังมาถึงซิงค์ล้างจานด้วยซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเลือกที่จะใช้ของที่เขาซื้อมาเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าในแพ็กเกจเนี่ยเรามีสแตนเลสให้แต่สามารถ refund คืนเงินได้ซื้อมาเองได้เป็น top ซิงค์อย่างนี้เป็นซิงค์สีเดียวกับ top ซึ่งเป็นคล้ายๆหินนะครับมี2หลุมนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็คือ2ก๊อกเลยนะก๊อกตรงนี้เราฝังผนังให้นะครับออกมาจากผนังสวยงามด้านขวามือของผมตรงนี้ เป็นที่วางเครื่องกรองน้ำของ Amway นะครับเราสามารถเสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เราเผื่อปลั๊กไฟให้นะครับซึ่งปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ ก็ใช้กับเครื่องกรองน้ำนะครับและต่อมาด้านบนคุณผู้ชม ราวแขวนตรงนี้เราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับปกติแล้วเนี่ยค่าติดตั้งอยู่ที่ชิ้นละประมาณ500 บาทเป็นราคาเริ่มต้นนะนี่ติดให้ฟรีหมดเลยนะครับรวมไปถึงนะครับราวแขวนต่างๆตรงนี้นะครับจะแขวนตะหลิวแขวนทัพพีแขวนหม้อแขวนอะไรได้หมดเลยนะครับเราติดตั้งให้ตรงนี้เป็นในส่วนของ เครื่องซักผ้าคุณผู้ชมเครื่องซักผ้าเนี่ยตรงนี้วางตรงนี้ใช่ไหมเสียบปลั๊กน้ำดีน้ำทิ้งมีหมดและตรงนี้เอาไว้แขวนนะครับพวกเกี่ยวกับ laundry room นะครับก็คือเกี่ยวกับการซักผ้าได้เลยนะครับต่อมาตรงนี้เป็น hood นะครับ hood ตรงนี้เราดูดควันขึ้นฝ้าแต่เราไม่เจาะหลังคานะครับเราจะเป่าออกโซนซักล้างนะครับซึ่งจะอยู่ด้านนอกคุณผู้ชมหน้ากากที่เป่าควันอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านบนเลยเห็นไหมนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับ และต่อมานะครับในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับยังมีการปูกระเบื้องผนังนะครับซึ่งจะใช้เป็น two-tone นะครับตรงนี้แบ่งโซนเลยเป็นเตาแก๊สใช่ไหมใช้เป็นสีดำนะครับแล้วก็รอบๆห้องก็จะเป็นสีครีมนะครับซึ่งกระเบื้องผนังลายนี้นะครับเป็นลายที่มีขายในโฮมโปรนะแล้วก็เป็นขนาดที่เท่ากันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่แค่คนละสีคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้เป็นร่องยาแนวนะครับซึ่งระหว่างแผ่นเนี่ยเราใช้ขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็ต่อร่องยาแนวกันนะครับมีการเก็บลายเก็บงานสวยงามมากนะครับตรงสีดำเราใช้ยาแนวสีดำตรงสีครีมเราใช้ยาแนวสีครีมนะครับตรงนี้แบ่งสัดส่วนกันชัดเจนนะครับถ้าดูโดยรวมนะครับ เราปูกระเบื้องผนังเนี่ยในแพ็กเกจเรามีให้ทั้งหมด3ด้านแต่คุณเจ้าของบ้านเขา on top เพิ่มนะครับเขาปูฝั่งตัวบ้านด้วยคุณผู้ชมนี่สวยงามไหมฝั่งตัวบ้านก็ปูด้วยเป็น4ด้านเลยตรงนี้เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมยังไม่จบนะครับต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานเราคิดเผื่อคุณลูกค้าอีกนะครับจะพามาดูด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นหน้าบานที่คุณลูกค้า refund เงินคืนแล้วก็ไปซื้อมาเองนะครับตรงนี้มีขายที่โฮมโปรด้วยสีเทานะครับเป็นบานไม้ ตรงนี้เป็นด้านล่างของใต้เตาแก๊สนะครับซึ่งใต้เตาแก๊สเนี่ยเรามีทำการ drop ให้คุณผู้ชมดูใกล้ ตรงนี้เรา drop เพื่อใส่ถังแก๊สให้นะครับตรงนี้ถังแก๊สใบใหญ่สามารถใส่ได้เลยแล้วก็ปูกระเบื้องผนังใต้นี้ทั้งหมด3ด้านเลยคุณผู้ชมนะครับปูให้3ด้านเลยนะครับสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเปิดพัดลมก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับพัดลมติดผนังนะครับ คุณผู้ชมสามารถ add เพิ่มนะครับ เราคิดแค่ค่าปลั๊กไฟนะครับ พัดลมเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้สามารถหมุนให้มันโคจรได้นะครับ ตอนนี้ผมเหงื่อแตกร้อนมากนะครับ ขออนุญาตเปิดพัดลมไปด้วยนะครับ โอ้ feeling ดีเลย feel good เลยคุณผู้ชมทำอาหารไปด้วยนะ สมมุติว่าเราหุงข้าวตรงนี้ผัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ cooking ตรงนี้ใช่ไหมมีพัดลมนะครับจ่อเลยคุณผู้ชมนะครับ จะสามารถล็อกนะครับ ให้มันจ่อตรงนี้อย่างเดียวก็ได้ หรือจะให้โคจรก็ได้นะ โอเค เมื่อกี้พูดถึงใต้เคาน์เตอร์กันต่อตรงนี้ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักนะ ลิ้นชักตรงนี้ก็รุ่นนี้ก็เป็น soft close นะคุณผู้ชมเนี่ยดึงแล้วเสร็จมันก็จะปิดจะเป็น slow motion นะครับ soft close นะครับลิ้นชักตรงนี้ส่วนมากเขาก็จะใส่ช้อนส้อมอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานดีกว่านี่ ใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานนะครับ เราปูกระเบื้องผนังปูกระเบื้องพื้นให้ทั้งหมดนะครับ ทุกด้านทุกมุมเลยคุณผู้ชมนะครับ เก็บงานละเอียดเนียนมากๆนะ ในส่วนนี้ต้องบอกงี้นะครับว่าเราปูกระเบื้องเสมอขอบบานให้ เวลาน้ำหกนะครับ หรือคุณจะฉีดน้ำเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยสามารถกวาดน้ำออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงาม ยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ ขอพูดต่อนะครับ ตู้แขวนตรงนี้คุณผู้ชมสามารถซื้อมาให้เราติดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในงานตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคลิปนี้อาจจะเป็นขายของรัวๆกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ เราเนี่ยมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ และต้องบอกว่าหลาย ๆ งานเนี่ยนะครับ ก็มาจากนะครับที่ลูกค้าเนี่ยได้บอกปากต่อปากนะครับ เราจึงนะครับอยากจะเสนอผ่านคลิปนี้นะครับเป็นพิเศษเนื่องจากอะไรครับ เพราะว่าเวลาคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยอยากเป็นลูกค้ากับเราแล้วนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าตรงไหนจะต้องเป็นยังไงบ้างและค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขออธิบายอย่างละเอียดนิดนึงนะครับ ต่อมาคุณผู้ชมยังไม่จบนะครับ ผมจะนะครับอธิบายตรงนี้แล้วกัน ขอใช้เป็นกล้องนะครับ ถือไปนะครับ ก็คือมูฟไปเลย ตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ด้วยความกว้างนะครับของโซนซักล้างตรงนี้จะแคบนิดนึงคุณผู้ชมจะมีทางเดินอยู่นิดเดียวเห็นไหมตรงนี้ต้องบอกว่าคุณเจ้าของบ้านเขาเอาห้องครัวเนี่ยกว้างกว่าโซนซักล้างนะครับ จึงโซนซักล้างจึงเหลือพื้นที่น้อย แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้เป็นระแนงโป่งนะครับ ตรงนี้จะทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะแล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นแผ่นใสขุ่นนะ แสงจะสามารถส่องผ่านลงมาได้นะครับ มองลงมาด้านล่างนิดนึงคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นราวแขวนผ้านะครับ สามารถตากผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นชั้นวางนะครับ อันนี้สามารถยกออกได้เนาะคุณลูกค้าเขาซื้อมานะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ปล่องนะครับของฮูดดูดควันนะครับ ก็สามารถเป่าออกอากาศนะครับ ออกมาทางนี้ได้เลย แล้วก็ระบายอากาศออกทางระแนงนะครับ โซนซักล้าง ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับงานหลังนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะครับ สนใจอยากทำ add ไลน์ได้เลย ID ไลน์อยู่ใต้คลิป หรือถ้าใครยังไม่อยากทำนะครับ add ไลน์ไว้ก่อนนะครับ ไม่ทำไม่เป็นไร ถ้ามีโปรโมชั่นโดนๆตอนไหน เราจะส่งให้คุณนะครับ อยากให้ add ไลน์ไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ add ไลน์คุณจะไม่รู้ข่าวสารเลยนะครับ เพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นทุกเดือนนะ มีส่วนลดนะครับ มีของแถมนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วอยู่ต่างจังหวัดอยากให้เราไปทำแต่ถ้าไกลเกินไปทำไม่ได้ อยากให้กด subscribe นะครับ แล้วก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับ ซึ่งคลิปเก่าๆของเราเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่าเราสอนการทำด้วยนะครับ คุณสามารถเอาคลิปของเราเนี่ยส่งให้กับช่างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรช่างท้องถิ่น ช่างแถวๆบ้านคุณเนี่ยทำได้เลยดูตามคลิปผมได้เลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ